สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อัปเดตนะสำหรับ Onmyoji นะครับวันที่ สิบเก้า นะครับ พอดีมาช้านิดนึงนะครับ โอเค กิจกรรมแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Snow Blessing นะครับ ก็เป็นกิจกรรมแจกของนะครับ แจก skin นะครับ ก็มีให้เราส่งไอชิกิงมินะครับ ออกสำรวจนะครับ แล้วก็ตีคิรินนะครับ แล้วก็ตีมอนนู่นนั่นนี่นะครับ ก็กิจกรรมนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกแล้วกัน ต่อมานะครับ ก็หลายท่านนะครับรอคอยนะครับ ตัวยามาโตะนะครับ สามารถเล่นในส่วนของ Royal Battle ได้แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับสัก สี่ห้า ทุ่มนะครับ ถ้าเกิดว่างๆ เดี๋ยวยังไงผมจะมาเล่นให้ดูนะครับสำหรับเจ้าตัวยามาโตะเนาะเราจะได้รู้ว่ารูปแบบการเล่นของมันประมาณไหนนะครับ แนวทางการเล่นของมันประมาณไหนนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin นะ ของทาคินะครับที่มีการอัปเดตเข้ามา เป็น skin ที่เราสามารถใช้ในส่วนของบัตร skin ซื้อได้นะครับ ก็โอเคนะครับ สวยนะแบบสาวผมแดงนะครับ ก็จะไปเทียบชั้นกับ skin หยกม่วงก็คงไม่ใช่นะ <laughs> มันเป็นแค่ skin บัตร skin ธรรมดานะครับ ก็ดูดีนะครับ โอเคเลยนะครับ มาซื้อได้นะ ช่วงนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ มันจะเป็นอัปเดตที่เราสามารถตั้งค่าพื้นหลังของชื่อเราได้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็ตั้งไว้สวยๆนะ อันนี้ก็ login เก้าเก้านะครับ ล็อก เอ้ย login เก้าเก้าเก้า อันนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็เรามาตั้งค่ากันดูนะครับ อะไรพวกต่างๆนานาสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรอบนะครับ เป็นอะไรอะพื้นหลังนะครับ การพูดนู่นนั่นเนี่ยนะครับ ก็มาปรับแต่งกันได้นะครับ ก็อันนี้เขาก็เพิ่มมาอยู่ สาม อันนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ โอเคต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเขตกบนะครับ ก็เขตกบนะครับ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็มาตีกบนะ เอาของรางวัลนะครับ นี่ก็ใช้ตัวยาโอนะครับ skill ทีเดียวกบก็ตายกันหมดแล้วนะครับ ก็เขตกบมาพร้อมกับร้านค้ากบนะครับ ไอตัวร้านค้ากบนะครับ ก็ดีนะครับ มาซื้อกรอบกบนะ น่ารักดีนะครับ หรือว่าจะเป็นสุ่ม เอส เอส เอ็น นะครับ หรืออยากจะซื้อไอตัวเขตกบห้าดาวแล้วเอาไปผสมก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณอยากจะซื้ออะไร โอเคนะครับ ก็สำหรับเด็กรอบนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีการปรับทั่วไปนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ปรับปรุงนู่นนั่นนี่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ จะเป็นระบบการจัดมิตมะนะครับ เขาบอกว่าการจัดมิตมะนะครับ มันจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แม่นยำมากยิ่งขึ้นนู่นนี่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะดีกว่าเก่ามากขนาดไหนนะครับ เพราะว่าอันเก่าก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดมันปรับมานะครับ ก็น่าจะได้อะไรที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวเรานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับ ที่มีการอัปเดตเข้ามานะ เราสามารถ ซื้อของเนี่ยแบบพิมพ์เป็นตัว จำนวนนะครับ พิมพ์เป็นจำนวนที่เราอยากจะได้เข้าไปได้แล้วนะครับ สมมุติว่าอันเนี้ยคุณอยากจะซื้อสักหกสิบหกอันนะครับ คุณก็สามารถพิมพ์หกสิบหกเข้าไปได้เลยนะครับ อันเก่านะครับ คือเราต้องมานั่งกดทีละอย่างเงี้ยนะ แล้วถ้าเกิดคุณจะซื้อแบบเยอะๆ คุณกดมันก็จะกลายเป็นเก้าสิบเก้า แต่ถ้าเกิดเราอยากเราอยากซื้อแค่หกสิบหกอ่ะ เราอยากซื้อแค่หกสิบหก เราก็ต้องมานั่ง นั่งกดไอเนี้ยหกสิบหกครั้งใช่ป่ะ มันก็มีในการอัปเดตเข้ามานะครับ ให้เราพิมพ์เป็นตัวเลขเข้าไปได้นะครับ ก็ ดีนะครับ เป็นการอัปเดตที่ดีนะครับ แต่ว่ามันยังใช้กับไอ้พวก ไอ้พวกแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็ยังกดไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันปูทางมา มัน มันเอาไอ้ตัวเนี้ยปูทางมาแล้วนะครับ อนาคตก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ย อย่างแบบพวกเนี้ยนะครับ อนาคตน่าจะได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้นะ ก็ต้องรอดูในอนาคตต่อไปนะครับ แต่ว่าโอเคนะครับ เป็นการอัปเดตที่เปิดทางมาดีนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับกิจกรรมนะครับ ปรับ quest ค่าใช้จ่ายกิลนะครับ อาหารกิลนะครับ แล้วก็หัวกิลรองกิลนะครับ ก็ในตัวของพวกค่าใช้จ่ายของกิลอาหารกิลนะครับ ก็จะใช้ลดลงนะครับ หัวกิลรองกิลนะครับ ก็จะสามารถตั้งค่าในส่วนของกิจกรรมกิลนู่นนี่ได้นะครับ ก็ เอาง่ายๆนะครับ การอัปเดตรอบนี้นะครับ หัวกิลรองกิลก็น่าจะ happy นะครับ เพราะว่าเป็นระบบอัปเดตเข้ามาให้รองรับนะครับ หัวกิลรองกิลสบายขึ้นนะครับ ส่วนใครที่เป็นแค่สมาชิกกิลเฉยๆนะครับ ไม่ได้จะมีส่วนร่วมอะไรนะครับ ก็น่าจะไม่ได้สัมผัสตรงนู้นนะครับเนาะ ก็มาบอกไว้นะครับ ส่วนคนที่เป็นหัวกิลรองกิลเขาก็น่าจะ happy นะครับ เพราะว่า <coughs> มัน สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ การปรับปรุงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ดีนะครับ คือตรง line up ตรงนี้นะครับ สามารถเลือก skill ของเซเมได้แล้วนะครับ ว่าเราจะเอา skill อะไรนะครับ เวลาเราเข้าไป พี วี พี นะครับ ก็ดีนะครับ เราก็ไม่ต้องมานั่งจัดข้างหน้านะครับ ก็คือสามารถกดใส่แล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างได้เลยนะครับ ก็ ตัดเวลานะครับ แบบว่าไม่ต้องเสียเวลาไปจัดนู่นจัดนี่มากนะครับ แต่ว่ามันมีผลมากไหมมันก็ เฉยๆนะครับ เพราะว่าไอ้ปรับ skill เซเมเราก็แค่เข้ามาปรับตรงนี้เองนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ดีกว่าดีกว่าธรรมดานะ แบบใครที่แบบขี้เกียจกดเข้ามาปรับตรงนี้ก็ไปปรับไอ้ตรงหน้าของ line up ได้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นอัปเดตที่ ดีที่สุดนะครับ ในการอัปเดตรอบนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ คือเขตนะครับ เขตอาคมนะครับ หรือเขตแบบเวลาให้เราไปดูดของไปสิงของเพื่อนเนี่ยนะครับ มันบอกแล้วนะครับ มันบอกไอตัวของรูปเนี่ยอยู่ข้างหลังชื่อเราแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี้ยนะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับ การที่จะดูเขตคนอื่น คือเราต้องมานั่งกดที่ชื่อใช่ปะกดทีละคน กดทีละคน กดทีละคนนะครับ แล้วก็ดูว่าเขาเปิดอะไรนะครับ แต่การอัปเดตรอบนี้นะครับ มันดีมากนะครับ แบบว่า คุณเปิดมาปุ๊บรู้เลยว่าเขาเปิดอะไรกี่ดาวนะครับ อย่างเงี้ยเปิดปากัดห้าดาวนะครับ อย่างเงี้ยก็เปิดไอ้ยานจันทานะครับสามดาวนะครับสามดาวห้าดาวนะครับ ซึ่ง มันดีตรงที่ว่าคุณไม่ต้องมานั่งกดแล้วว่าเออเฮ้ยต้องไปดูใครนะครับ สมมุติว่า คุณเปิดมาปั๊บคุณกวาดสายตามองนะครับแล้วคุณเห็นเฮ้ยเชี่ยปลากัดได้ซูชิแปดสิบสี่ว่ะโอ้รีบกดเข้าเลยนะครับ รีบกดเข้ามารีบเอาตัวใส่ ปรับอ่าเห็นไหม เนี่ยมันดีมากนะครับมันปรับมันปรับไอ้ตัวนี้มาผมบอกแล้วเป็นอะไรที่ดีมากนะครับใครที่เปิดกองแดงนะครับใครที่เปิดซูชินะครับโอ้โหแบบว่าเพื่อนเราสามารถเข้ามาโฉบเขตของเราได้ด้วยความว่องไวนะครับเมื่อก่อนมันต้องมานั่งกดดูทีละชื่อไงเออทีนี้ไม่ต้องแล้วเปิดมาปุ๊บเห็นใครแบบเห็นใครเป็นกองแดงกูกดเข้าก่อนอ่ะเออแค่นั้นแหละ <laughs> นะจริงๆเปิดมาครับไม่ต้องทำอะไรครับเปิดมากวาดสายตาหากองแดงรีบกดเข้านะครับสำหรับไอตัวของเขตนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามานะผมบอกเลย กองแดงเท่านั้นนะครับ <laughs> ซูชิก็ด้วยนะครับ เนาะก็เป็นอัปเดตที่ดีนะครับไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งดูนะครับก็คือเปิดเข้าไปดูใครกองแดงกูเข้าแค่นั้นเองนะครับ <laughs> โอเคนะครับต่อมานะครับก็จะ เป็นในส่วนของปฏิทินนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามานะใครที่จะดูปฏิทินนะครับให้มาที่ไอตัวหินนะครับไอหินสามก้อนตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มันจะมีอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับอีเวนต์นะครับมันก็จะบอกเวลานะว่ากิจกรรมเนี่ยเวลาอะไรบ้างนู่นนี่ยังไงนะครับก็เป็น อะไรที่โอเคนะมันจะได้ดูนะครับแล้วก็จัดการเวลานะครับว่าเออเฮ้ยเราจะจัดการเวลายังไงนู่นนี่ยังไงนะครับ นะกดเข้ามานะครับมันก็จะมีวันนะครับแล้วก็วันที่สุด นะครับแล้วก็บอกว่าเออกิจกรรมเนี่ยถึงไหนนู่นนี่ยังไงนะครับก็เป็นอะไรที่โอเคนะครับสำหรับตัวของปฏิทินนี้นะครับแต่ถามว่า เรา ถ้าเกิดเราจัดการเวลาโดยปกติอะเราเราดูอัปเดตเราไปดูนู่นนี่มานะครับเราน่าจะจัดการกันได้อยู่แล้วนะครับนี่ก็สำหรับคนที่ขี้ลืมนะแบบเอ้ยมันถึงประมาณไหนนู่นนั่นนี่นะครับอันนี้ก็บอกหมดเลยนะครับว่าเริ่มนะครับว่าเริ่มตอนไหนหมดวันไหนนะครับก็เป็นอะไรที่อัปเดตเข้ามาก็โอเคนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมีแบบวันเป๊ะๆนะแบบเออเฮ้ยกิจกรรมนี้ประมาณไหนวางแผนว่าจะทำอะไรยังไงนู่นนั่นนี่นะครับโอเคเนาะก็ สำหรับอัปเดตนะครับก็ประมาณนี้นะในการอัปเดตรอบนี้นะครับก็มีที่เหลือนะครับก็จะเป็นแก้บงแก้บั๊กนะครับแก้โมเดลแก้แสงสีเสียงนะครับอย่างของไอตัว เมง เอส พี เนี่ยนะครับมันก็มีการปรับแก้นะครับแสงสีเสียงของตัวมันนะก็ความรู้สึกผมก็เหมือนเดิมนะครับไม่ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าชอบชอบดูโมเดลตัวละครบ่อยๆก็น่าจะแยกออกมั้งแต่สำหรับผมผมก็รู้สึกว่ามัน มันก็เหมือนเดิมนะเออ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็มีการปรับเนาะที่เหลือก็อย่างที่ผมบอกครับแก้บงแก้บั๊กปรับแสงสีเสียงนะครับก็ที่อัปเดตแล้วน่าสนใจก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไปละ